สวัสดีครับ นะครับผมมีอาชีพที่ทำงานเรื่องของการสร้างสุขก็คือว่าสุขทั้งกายสุขทั้งใจแล้วก็ สภาพแวดล้อมก็ทำให้มีความสุขนะครับจิตวิญญาณก็ต้องมีความสุขด้วย จิตวิญญาณอาจจะฟังยากนะแต่ว่าเหมือนกับเราเรียกว่าโลกภายในความรู้สึกนึกคิดทั้งมวลที่มัน จะมีความสุขได้นะครับโดยเฉพาะ คนทำงานเรื่องของสุขภาพเรื่องของความเป็นอยู่นะที่จำเป็นจะต้อง สร้างสุขสร้างความแข็งแรงนะครับ อยากจะชวนให้คนทำงานเนี่ยอย่าเอาเรื่องดีๆอย่าเอาเรื่องที่เป็นประโยชน์เอาไว้สอนคนอื่น สร้างสุขจากตัวเองให้ได้นะครับแล้วก็ แข็งแรงจากภายในนะครับแล้วเรื่องราวที่เราจะเอาไปบอกเล่าต่อคนอื่นนะครับไปทำให้คนอื่นมีความสุขมันจะเต็มไปด้วยพลังนะครับทั้งท่าทีของของเราเองนะครับทั้งน้ำเสียงแล้วก็ความมั่นอกมั่นใจหรือเมื่อเราได้ยินเรื่องราวที่เราไม่คาดฝันไม่คาดคิดเนี่ยเราจะ ชวนเขาดูต่อชวนเขาขบคิดต่อด้วยไม่ใช่แค่รู้ตามทฤษฎีแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงจากข้างในการค้นพบบางอย่างจากข้างในนะครับ เพราะนั้นอยากให้ติดตามนะครับเราอยากจะแค่เปิดพื้นที่ภายในของคนทำงานหรือของคนที่ได้ยินได้ฟังนี้ถ้าเผอิญมาได้ยินแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ก็ลองติดตามกันดูนะครับสวัสดีครับ